ซื้ออะไรนะ
ไก่
ซื้อไก่ ซื้อไก่ที่ไหน
นี่ไม่รู้หรอก
ฮะ
นี่ นี่
ไหนดุกดิก ไม่ใช่ดุกดิกมันตัวเล็กกว่านี้ ดุกดิกมันตัวเล็กกว่านี้
ตอนหมุนไปไก่ มาไก่ มาไก่มาไก่
ไปไปซื้อไก่ไปเร็วอย่าไปทางนู้นนะผีนะโน่ ไหนไก่อยู่ไหน น้องโน่พาซื้อไก่
ใครเนี่ย
สวัสดีครับ
โนโน่ไปไหนมาครับ
มาซื้อไก่ครับ
โอ้โหอะไรครับ
เอาแบบไหนลูก
แบบไหน
เอาแบบไหนครับ
ดูดุกดิกอะดุกดิกอ้วนมากเลยนะน่ะโตโน่ไม่เห็นน่ะ
ดุกดิก โอ้ยรีวิวไก่ด้วยจ้า อ้าว
อะไรคะ
เอาแบบไหนโน่
ตำทะเลก็ตำแต่
ครับเอาบ่เผ็ดนะครับ
โอเค
กินเนี่ยครับกับไก่เครื่องโตครับ
ค่ะ
โน่สั่งหรือยังเนี่ยไก่เนี่ย
อะไรครับก็ ดูดุกดิกอยู่ดูดุกดิกอยู่เรียกเอาเรียกไปแล้ว
เร็วๆ เรียกเบิ้งเรียกเบิ้ง
เรียกเร็วโตโน่มานะเร็วเร็วเร็วเรียกไปเร็ว มาน่ะมาน่ะ
<laughs> โอ้บ่สนใจไก่เลยสนใจหมา
ไปหมาน้อยนู่นน่ะ
<laughs> เออเจอน้องให้น้องเล่นด้วยให้น้องเล่นน้ำ อืม
อ่ากินให้พี่เล่นด้วย
ซื้อไก่ได้จ้ะมื้อนี้ซื้อไก่
เอาอันไหนเอาเครื่องหรือเอาอย่าง
เอาเครื่องจ้ะ
เครื่องเนาะ
ให้เพิ่นก่อนก็ได้
เป็นเล่นกันคน
ให้เล่นเพิ่นเล่นก่อน
โอ้ย
ไก่ย่างจ้ะไก่ย่างวิเชียรบุรี หอมๆ
ย่างร้อน
ไก่ย่างร้อนๆพิกัดแฟตโครงการสามเลยจ้ะ
ๆไก่ให้หน่อยหน่อย
ร้านประจำน้องโน่
ไก่ครึ่งเหรอ
ไก่เครื่องโต๊ะเครื่องของหลักโตโน่ครึ่ง
ของโตโน่ครึ่งก็พอ
โตโน่เล่นก่อนนะโตโน่โตโน่เดี๋ยวกลางจับให้น้อง ยังต่อไม่เสร็จเลย ไอ้ดื้อกุ๊บกิ๊บเหรอ
มีสมสมเนื้อน้ำเลยเนาะ สมเนื้อสมหมูบ่
แม่นครับ
เออ รีวิวกัน
โตโน่มีไก่อย่างเดียวไก่
ร้านผู้ผาเด้อจ้ะร้านผู้ผาไก่ย่างวิเชียรบุรี